สิ เอ๊ะ แล้วไคโตะคุงล่ะคะ ไคโตะคุงเขาก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยนะ
เดียว
เราอยู่ใน
เดินอยู่
เกมกระโดดของ Among Us นะคะ
แล้วพวกคุณ
โอเค
ทำงานเกี่ยวกับอะไรกันเหรอคะเนี่ย
เราไปเริ่มเล่นกันเลย
อ๋อเกี่ยวกับ
อย่างแรกนะคะเราต้องกระโดดหนีน้ำสีเขียว
วิศวกรระบบนะครับ เอ๊ะ วิศวกรระบบเลยเหรอคะเนี่ยใช่แล้วครับ
น้ำเมือกของ Among Us หรือเปล่านะ
ผมเป็นคนเจรจากับลูกค้า ส่วนชินแทยองเนี่ยเป็นคนทำงาน
อุ้ยประตูเปิดเองได้ด้วย
แล้วก็ส่งงานให้ลูกค้าอีกทีนะครับ
อันนี้ก็ต้อง
รายได้ของบ้านโฮยาเนี่ย
โอ้มีแต่น้ำเขียวเมือกเมือก
เราก็มีแค่นี้แหละครับ เอ๊ะ อย่าไปบอกคนนอกนะครับ
ตอบ
อ๋อค่ะ
พูดว่าไปอ่ะ
ไม่บอกใครหรอกนะคะ
โอ้ย
ถ้าอย่างนั้น
ตายเลย
ผมขอตัวทำงานต่อก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ชินแทยองนายทำโปรแกรมเสร็จหรือยังเนี่ยกำลังเร่งอยู่นะสินายก็อย่าเร่งฉันได้ไหมอ่ะ
ทุกคนเนี่ยมันไม่มีจุดเซฟก็ต้องตายอย่างเงี้ยใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็จะเสร็จแล้วเนี่ย เออ ขอโทษนะคะ
ว่าไปนะคะ
คือว่ายูริ
มันก็เหมือนสลามนะ
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ พ่อกับแม่ของทุกคนที่ปล่อยให้ลูกๆทำงานเองแบบเนี้ย
อืม มันเหมือนสลาม
ตอนนี้
เหมือนสลาม
เขาไปทำอะไรอยู่ที่ไหนกันเหรอคะ แม่ของฉันตายไปแล้วอ่ะ ส่วนพ่อก็หายสาบสูญด้วยแค่นี้แหละ
มันพูดอะไรไม่รู้อ่ะ เราจำเราพูดไม่โอ้เข้าไปในท่อ
แล้วก็อย่าพูดเรื่องพ่อกับแม่อีกนะ ฉันไม่ชอบ
โอ
แย่แล้วสิยูริ
้
รู้สึกว่าฉันจะถามคำถามที่ไม่น่าถามออกไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เกือบซวยซะแล้วไหมล่ะ
ทำยังไงวะมันไปยังไงนี่โอ้ย
เขามาจ้างขึ้นมาจะทำยังไงล่ะเนี่ย
เอ้ย ไม่น่าเชื่อเราจะเจอทางออก
กลับไปนอนดีกว่าอย่าหาเรื่องให้ซวยอีกเลยนะยูริ
ทางออก โอ้โห
เอ๊ะ
เรา
เดี๋ยวสิ
เราออกมาจากไหนเนี่ย
รูปภาพนี้ ว้าว
อือหืออันนี้เหรอจุดเซฟ
ท่าทางคนบ้านหลังนี้ชอบแมวนะเนี่ย แต่ว่า
น่าจะใช่แหละ
ก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ซับซ้อนมากกว่าที่คิดนะเนี่ย
อืม
เฮ้ย
มันมีหลอดขีดข้างบนด้วยนะคะ
นอนดีกว่า ง่วงแล้วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้าซะด้วยสิ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ ว่าเราถึงด่านไหน
เฮ้ย ร้อนก็ร้อนนะเนี่ยตอนเนี้ย
แล้ว แต่เราถึงด่านสอง
เฮ้ย ถามก็ถามไปไม่ดูเลยเห็นว่าชินแทยองโมโห
นะคะ เพราะว่ามันขึ้นให้ดูอยู่ตรงนี้ ด่านสามแล้ว
ตอนเนี้ย เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ฉันจะมานอนในสภาพอ้วนแบบนี้ได้ยังไงอะ
อันนี้เป็นดาบเจ็ดสีมันมีเจ็ดแสงเลยนะ ใครเคยดูบ้างคอมเมนต์ด้วยนะ
ลืมไปซะสนิทเลยนะเนี่ย ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้ว โอ้ย ฉันว่าอยู่แล้วเชียว ทำไมฉันถึงได้ร้อนแบบนี้ เอาละเรียบร้อย เฮ้ย สบายตัวเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว ตกอีกแล้วอ่ะ
ก็
หรือว่าเรากระโดดไปคล่องเนี่ย
กว่า
ก็เราก็อยากเล่นแบบกระโดดนะ
เช้าซะด้วยสิ เฮ้ย ฉันต้องออกไปอยู่สภาพ
เมื่อกี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราอ่ะจะหาทางออกได้
นอนดีกว่า
คือเราแบบงงตะลิดตึ๊ดตือเลยนะทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Among Us
ยูริ
นะคะ ไปหลายๆอย่าง
แน่นอนเลย ดันมาอยู่บ้านหลังเดียวกับชินแทยอง
มีคนเพิ่มเพื่อนไปก็รับเพิ่ม รับเพื่อน รับเพื่อนสิคะ
แล้ว ความลับของยูริจะเป็นความลับต่อไปหรือเปล่าเนี่ย
งานห้าแล้วค่ะ
ว่าโดนฉีกหน้ากากออกมา เฮ้ย ต้องคอยดูแล้วก็ติดตามตอนต่อไปกันดีกว่านะคะน้องๆเอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย
ด่านหกแล้ว อันเนี้ยมันก็แบบไปดูแบบแสงแบบ
ด้วยนะคะและที่สำคัญเนี่ย
ไปเข้มไปอ่อนอันนี้ก็ด่านเจ็ดแล้ว
ชอบวิดีโอพวกเราอย่าลืมกดติดตาม
เอออาจจะมีเสียงแทรกอยู่เพราะว่าเราดู YouTube ช่องพี่ซูซี่นะ ไต่ขึ้นต้นนี้ไปเลย เอ้ยกระโดดไปตุ๊กเออ มันต้องได้ได้แบบนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โอเค
เอ บี พี ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในซีรีส์ช่วยด้วยครับผมตกหลุมรักหัวหน้าห้องนั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่สามแล้วเดี๋ยวตอนที่สามจะเป็นยังไงนั้น
ด่านสิบเอ็ดแล้วนะเราเนี่ย เราก็แบบไปแบบเร่งด่วนเลยนะ
เราก็ไปดูพร้อมกันเลยค่ะไปกันเลย
คะ ตายเลย ตายแบบเหมือนฉีกขา
เอ๊ะเดี๋ยวสินี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยวันนี้ฉันจะต้องไปโรงเรียน
คันอะอืม
สายแล้วนี่ต้องรีบไปอาบน้ำแล้วก่อนที่คนอื่นจะตื่นแล้วเนี่ยเอาละเรียบร้อยเปลี่ยนตัวเองแล้วคราวนี้ก็ไปเข้าห้องน้ำ
โอเค ถึงด่านที่สิบสี่เลย
สายแล้วนะเนี่ยยูริ
อันนี้ก็เป็นน้ำแบบสีฟ้าฟ้าว่ะ
นอนก่อน
สีฟ้านะ อันนี้คือสีฟ้าสวยมาก โอ้ย อันนี้คือยากมากเลยนะคะ คนที่ผ่านไปได้ก็คือคนที่ตั้งสติแล้วมีจิตใจ จิตอาสาจิตใจ แบบ
เฮ้ย
ตั้งสติว่าต้องผ่านไปได้
ทำยังไงดีล่ะคราวเนี้ย
เราจะผ่านไปได้ เราเป็นคนมีจิตใจ คือเราตั้งสติไง เออ
แย่
คนเราตั้งสติ เย่ผ่านมาให้ได้นะจ๊ะ คือด่านเนี้ยเราเคยแบบกระโดดไม่ได้นะ
นะคะเอ๊ะ
แล้วเราก็ค่อยๆกระโดดมา แล้วมันก็ผ่านเฉย
ได้รู้จักนะคะเขาเป็นผู้ชายคนกลางบ้านหลังนี้เองอะชื่อยูตะคุงอะเออ
ปีนขึ้นอีก ทำไมท่าปีนเราแบบตึ๊ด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 อย่างนี้นะฮะ
อ๋อเธอนี่น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย
ห้ามโดนสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะคะ
เฮ้เฮ้เฮ้ยูตะคุงนั่นนายคิดจะทำอะไรของนายเนี่ยนี่นายจะทำอะไรแม่บ้านของฉันเนี่ย
เลโก้นะคะที่ต่อเลโก้
เอ๊ะ
ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมข้างบนเนี้ยมันมีข้อความด้วยมันเป็นตัว
เฮ้ย
X แล้วเนี่ย
ฉันก็แค่ทักทายเท่านั้นเอง
เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้ว
ฉันไม่เชื่อนายหรอกนะนายถอยห่างจากแม่บ้านของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเอ๊ะอะไรของนายเนี่ยไดจิคุง
เอาเดี๋ยว ตกเลย
แค่ทักทายแม่บ้านเท่านั้นเอง
ผมหลุด
เกือบซวยไปแล้วสิยู
ครับ เออหล่อหัว
เลยนะคะคุณไดจิ
หัวไหลตู
เกือบไปแล้วนะเนี่ยรู้สึกว่ายูตะคุงจะลวนลามฉันนะเนี่ยงั้นเราหลบข้างหลังคุณไดจิดีกว่าเพื่อความปลอดภัยอ่ะ
จึ๊บ จึ๊บโอเคค่ะ ห้ามโดนสีสีนะ
อ๋อไม่เป็นอะไรค่ะคุณไดจิ
เพราะว่าสีสีมันห่างกันขนาดเนี้ย
โทษด้วยนะ
ถ้าเรากระโดดโดนก็
ถ้า ยูตะ
อันนี้ต้องให้เลือกใช่ไหม
เอาไว้อ่ะถ้ารู้สึกว่าอันตรายมาถึงตัวแล้วก็
จริงด้วย ขอเซฟก่อนอันนี้ ก็เลือกได้เอ้า
อ๋อค่ะคุณไดจิ
อะไรอ่ะ ทุกคนข้างบนมันมีข้อความมาด้วยนะ
หมอนั่นน่ะ
กระโดดไปกระโดดมานะคะ
มากเลย
มันก็จะเซฟข้อความมาให้เรา
ว่าเขา แม้กระทั่งคนอ้วนนะเนี่ย
ก็จะเผยแพร่ข้อความอะไรอย่างเงี้ย
ไหมอ่ะฉันไม่เป็นอะไรจริงๆค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์น่ากินมากเลยอ่ะ อยากกินเลย
เขายังไม่เว้นเลยอ่ะ
นี่ก็เป็นพื้นกระจกใส
เนี่ยน้องชายฉัน
นะคะ
มีสเปคเขา
ใส ใส
เนี่ยเฮ้เฮ้เดี๋ยวสิแกอย่า
จืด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 อุ๊ย
ทราบอะไรกันเนี่ย นี่
อันเนี้ยเหมือนแบบ
สองคนนั้นเนี่ยกำลังคุยอะไรกันอยู่
อ๋อ
นายไม่ต้องมาพูดเลยนะยูตะคุงเอ๊ะ
กินกินกิน
ไม่ต้องมาพูด
มันคือต้นไม้แล้วต้นอะไรแจ็คไม่ค่อยอยากกระเป๋าต้นนี้
เอ๊ะเดี๋ยวสิปกติฉันก็ถอดเสื้อผ้าเดิน
ผมยาวแบบนี้ ไม่ได้ใช้ยาสระผมจ้าแต่ใช้ซันซิลอ้าวซันซิลไม่ใช่ยาสระผมหรอ
ฉันไม่ได้ชอบคนอ้วนนะฉันก็แค่แซวแม่บ้านเขาเล่นเท่านั้นเอง
โอเคโอเค again
นาย
มันขึ้นเลขสามสิบมาให้แล้ว
แล้วก็เข้าไปในห้องใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ยดีสิ
หรือว่ามันจะหรือว่ามันพยายามจะสื่อสารว่าคุณถึงด่านแบบนี้อะไรอย่างนี้นี่ไงเราถึงด่านสามสิบเอ็ดแล้วมันก็จะมีบอกสองที่นะด้านบนกับข้างๆด้านขวา
วันหน้าก็ไปเดทกับผมได้นะครับนี่นายยังไม่หยุดใช่ไหมเนี่ย
ตุ๊ดตุ๊ด
ฉัน
อ้าวไม่ใช่
ก็ล้อเล่น
เอาตายซะ
จริงจังไม่ได้
แล้วก็ไปได้กระโดดมาอีกโหย
เฮ้ยกลับเข้าห้องดีกว่านี่ยูริ ไหมอะรอบหน้าเนี่ย
ติดาเซกรูสปีดาวูฮูย ปื๊ดอ้าว ฟันขาวก็ใช้ ฟันขาวแบบนี้เห็นใช้อะไรล่ะคะ ก็ใช้อย่างเดียวแหละ ก็ใช้ยาสีฟันสัตว์สมุนไพรอะไรนะเทพไทยรสเกลือรสดั้งเดิมค่ะ โอเคแล้วก็กระโดดไปเลยอันนี้คืออะไรไม่รู้ ทุกคนมันสามารถกระโดดได้เลยนะสองอันแต่ว่าเราไปทางอื่นก็ได้นะ
มีสิยูตะคุง
อันนี้ก็จะเป็นที่เล่นเกมอ่ะเออ
เลยนะแต่ฉันขอ
จอยเกมเขาเรียกว่าจอยเกม
กับแม่บ้านเลย
ทุกคน ถ้าเราอ่ะให้คนมาเล่นแบบเนี้ยเยอะๆเกมมันก็จะบั๊ก แบบบั๊กมากๆเหมือนแมปที่เราไปเล่นของพี่นิวอ่ะเออ
ต้องการให้นาย
คือมันอันนั้นก็ไม่ได้บั๊กนะแต่ว่ามันแบบ มันก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่
แล้วก็ห้ามผิดสัญญาด้วยโอเคฉันจะไม่ยุ่งกับ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะ
ดีมาก
โทรศัพท์ว้าวดูดิโอ้เหมือนของจริงเหมือนของจริง โทรศัพท์ iPhone นะคะ iPhone สิบสอง ห้ามโดนสีเทาๆดำๆเนี่ยนะคะ
เขาก็ทำเพื่อครอบครัวนะเฮ้ยดูสิชินยองนอนอีก
save เลย save เลยตอนนี้เราถึงด่านสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดแล้ว
ใช่แล้วฉันก็อยากนอนเหมือนกันนะเนี่ยเออง่วงเหมือนกันน่ะเขายังนอนได้เลย
เคสี่สิบสองแล้วเนี่ยหลอดเราใกล้เต็มแล้วก็แสดงว่ามันก็ใกล้อุ้ยนั่นเส้นชัยเราอยู่ตรงนั้น เห็นไหมทุกคน เออนั่นแหละเส้นชัยเราอยู่ตรงนั้น
เรื่องจะขอนะคะดูสิ
เราเนี่ยอันดับหนึ่งแล้วนะเพราะว่าเราเนี่ยกระโดดเยอะที่สุดของเพื่อนๆในเนี้ย
ด้วยนะเอ๊ะแล้วเธอ
เฮ้ย เส้นชัยอยู่ข้างหน้านั้นตืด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 ดูดีเรากระโดดมาแบบกระโดดมาแบบดูสิว้าวเยอะมากๆ ตืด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 ว้าวตืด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 ว้าวถ้วยรางวัลเป็นของเรานะคะเพราะว่าเราแบบกระโดดมาถึงก่อนคนแรกเย่อันนี้คืออะไรวะ
ได้จ้ายูริถ้าอย่างนั้นก็หาเรื่องนอนพักผ่อนเถอะขอบคุณมากเลยนะคะคุณครู
ตายเลยทุกคน แต่ว่าเราไม่เป็นไรนะคะว่าเรา save ไปแล้วดูหน้าสิมีหน้าดีๆน่ารักขอหน้านี้กัน ดีๆๆชอบดอกไม้มาให้ทุกคนอันนี้ก็ผมนี่ มันแบบเอ้ย ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย